มาแก้แค้นลุง เอ้ยหิวหิว
เอ้ย แม่งเอ้ยยื้อยื้อแต่ยื้อ
มันเลือดไม่เหลือเยอะ
แต่แขนกับขาแม่งไอ้แขนสองข้างแม่งแตกอะ อ่ะคนละเรื่องแล้วเว้ย เออคนละแตกอะ เฮ้ยตายตายสิไอสัตว์ตายตาย เฮ้ยตายตายตาย
โอ้ย เรียบร้อย
ลงดันเบย โอเคเราลงดันได้โดยมีความสุขแล้ว แปะแปะแปะ เย่ที่ต้องเราจะลงได้อย่างมีความสุขตลอดกาลและนานเถิดไอสัตว์
โอ้ ลงดันเบย
ลงดัน
แล้ว Skeleton King อะ
อะไรก็ฆ่าไปแล้วไง
มันมี Skeleton King ในถ้ำอีกไม่ใช่หรอ
ไม่ถ้าเราฆ่าไอเวนนั่นได้ปุ๊บเอ้ย
โอ๊ย กลับละ
เราก็จะไอตัวนั้นก็จะหายไปเพราะยังไงเราก็ไม่มีวันฆ่าไอ้นั่นได้ไอ้นั่นมันโหดกว่า Destroyer อีก
เอ้า
แต่ว่ามันไม่ได้เอาไว้ฆ่าไงคือมันเอาไว้แบบดักไม่ให้คนเข้าไปได้ คือต้องฆ่าไอ้บอส Skeleton King ก่อน
อุ้ยเอาตายบ้านระวัง
เฮ้ย อ้าวตาย
ทัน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  โอ้โอ้หลบทัน โอ้ย